กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมนะ Cat Fantasy นะฮะ เกมนี้เกริ่นนำเลยว่าเราเคยพาเล่น store นอกแล้วเนาะแต่ตอนนี้เข้ามาเป็น global แล้วมีภาษาอังกฤษด้วยนะฮะก็เป็นเกมที่ดีมากนะที่ผมเคยเล่นกันเนาะ ก็ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเกมอะไรแล้วแต่นะตัวไทยใหญ่ๆมีหมดนะฮะมีทุกแพ็คได้เลยมีทุกแพ็คนะฮะ ทักไปที่ LINE แอดหรือ Facebook ตามที่ถนัดนะฮะถนัดอันไหนก็ทักไปที่เพจนะจะมีแอดมินคอยบริการเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up นะฮะ มาลุยกันดีกว่า พอเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็แจ่มแมวนะฮะ ก็จะเป็นสลับการ์ดโจมตีนะครับผม อันนี้ก็เกริ่นนำของฉาก title แรกนะครับผม ผมบอกได้เลยว่าเกมนี้ดีมากตอนนั้นสมัครยากมากต้องให้น้องอีกคนหนึ่งที่สมัครด้วยเบอร์โทรสมัครให้นะ เบอร์โทรจีนอะ มันเข้ายากจะอยากเล่นไง แล้วภาษาจีนไม่ค่อยรู้เรื่องอันนี้เป็นภาษาอังกฤษนะฮะเปิดให้เล่นทดสอบถึงวันที่ 29 นี้นะครับผม ใครว่างก็ มาทดสอบได้ผมบอกเลยว่างานดีมากเลยท่านจะติดใจนะฮะ หลังจากทดสอบท่านก็ได้รู้ระบบต่างๆนะฮะ โดยเฉพาะระบบในบ้านนี่แม่งโห เอาเรื่องอะ แต่ปีภาษาอังกฤษแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกครับง่าย การต่อสู้ก็ไม่ยากครับเป็น turn-based นะฮะ สำหรับการ์ดโจมตี ตัวแจกเก่งนะครับผมจะบอกให้ แต่ไม่รู้ถ้า global เปิดจริงมันจะแจกตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ย คนมาทดสอบเยอะมากนะต้องโหลดในแท็บ global นะครับผมนี่เลยนะ ไม่ใช่แท็บเซียนนะ <coughs> เอาครับมันค่อยๆโหลดเนาะทีละนิดทีละนิด skip ข้ามเลยครับผม มาแล้วตัวแจก อีกตัวหนึ่งยังไม่โผล่นะฮะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นนางเอก นี่ใช้การ์ดไปนะผม ตามที่เขาแนะนำนะฮะ เดี๋ยวรวมการ์ดได้นะผมก็ จะดีกว่านี้ ก็พยายามจำการ์ดไว้ด้วยนะว่าการ์ดนี้มันทำอะไรอะไรบ้าง สำหรับคนชอบแมวคือตัวละครนะมันจะเป็นพวกแมวต่างๆนะผม แมวเมดแมวนู่นแมวนี่แมวนักรบแมวนักฆ่านะฮะ แมวดาบนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดนะ ก็ตัวละครมันน่ารัก เนี่ยตามจริงเราใช้2ดาวม่วงก็ได้นะการ์ด นี่รวมแล้วนะ2เป็นทองนะฮะอันนี้ก็จะแรงเลยตอนนี้ ไปเยี่ยงเขาให้นะฮะ ด็อกเตอร์กับเสียท่า จวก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 นะฮะ ตบซ้ายตบขวา น้องบอกไหมเจ็บ มีการ์ดถ้าไปตายเห็นไหมมันขึ้นแล้ว SP ก็ใช้เข้าไปนะผม นี่ฮะ ไม่ตายคู่ด้วยนี่ไง โคตรโหดเนี่ย พอเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนี่คือแจ่มเลย เรามองได้เห็นชัดเจนนะฮะ ตอนเล่นตอนนู้นอึดอัดไหม นั่งแปลภาษาจีนกันนะครับผมโอ้โห โคตรนาน เอาครับมาเจอ นักฆ่า ตะกี้ยังช่วยเราอยู่เลย ก็ได้น้อง แมวฟรีมาหนึ่งตัวเนาะ นี่ค้อนทุบนะฮะค้อนมหาเสน่ห์ ยิงปืนได้จังหาก <laughs> อะไรจะโหด ตอนนี้ยังกดออโต้ไม่ได้นะครับผม อันนี้ให้ดู gameplay กราฟิกนะฮะเรียกน้ำย่อย โหลดเลยนะใช้ไม่กี่จิกนะฮะ2 จิกกว่า งานดี เนี่ยไม่รู้มันดึงขึ้นบนได้หรือเปล่ารวมการ์ดเนาะแต่เวลามันตกมาใส่อย่างนี้ก็โอเค อันนี้ก็แพ้ชนะธาตุครับแสงมืด ไฟน้ำเขียว ล็อกตัวละครได้นะฮะ นี่สลับการ์ดได้ด้วย โอ้โหยิง เอาเรื่องเลยตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นท่าไม่ตายนะฮะ แมวเหมียวล่าสังหารซุป ตาเหลือกเลย <laughs> โถมาช่วยบังนะครับผม น้องเมดเรา ก็บาดเจ็บไปนะ โธ่ฉากเศร้า น่ารักบองเบลเลยชิ้นนี้136 วันผ่านไปเฮ้ยรู้สึกว่าเข้าโกบอนมันไม่เหมือนตอนที่เราเล่นไต้หวันเลยวะ ตอนเราเล่นไต้หวันมันแจกอีกตัวหนึ่งเนาะที่เป็นดาบ หรือเปล่าหรือยังไม่ถึงนะประมาณนั้น เล่นกัน 2-3 จึกอยู่เลย <laughs> สตรีมไม่มีคนเล่นด้วยนะมีเล่นไม่กี่คนเอง ตั้งชื่อไปครับผม ชื่อผิดระเบียบอีกแล้วนะฮะ โถต้องเป็น M2 กามอีกแล้ว ก็มาตัด ฉากใส่ชื่อนะฮะประมาณนั้น136 วันต่อมา แจกไหมจ๊ะ คือภาพแต่ทำดีหมดเลยทุกอย่างนะฮะ แต่ระบบมันค่อนข้างจะซับซ้อนตอนนี้ ไปอัพอะไรในบ้านนี่แหละนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ เมียวเมียว ตาเขียวน่ากลัวใช่ไหมเลย ผมไม่ค่อยชอบแมวนะผมกลัวแมวนะ บางคนที่ผมเห็นเลี้ยงแบบอู้ ตัวดำๆตาเหลือกๆแม่งน่ากลัว กลัวมันเขวาด้วยไม่ใช่อะไรละ แต่บางคนนี่เลี้ยงได้ทุกรูปแบบเลยนะ เอาไปนอนเอาไปอยู่ด้วยอะไรเงี้ย ผมเลี้ยงได้แต่หมา แมวผมแม่งกลัวในตามันมีอะไรซ่อนอยู่อะ เอาละครับ NPC ร้านขนมเค้กเนี่ย สวัสดีเจ้าโคดิจิวะ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cat Fantasy ของจริงแล้ว 1-1 มา ดูว่าแจกเลย เหมือนเดิมไหม ตัวดาบ ใช่ไหมวะ ตัวดาบ เหมือนเดิมว่ะนี่ไงดาบสเก็ตนะฮะ ใช้ดีอยู่ครับเบื้องต้น ไม่มีอะไรผิดเพี้ยน โอเคลุยเลยแล้วกันนะฮะ นี่ฮะมันแจก เฮ้ย 1,000 เลยเหรอ ให้มาเปิดกระชา เอาละครับของจริงแล้วนะฮะ ใส่ไปเลยครับมี2ตัว ภาพบรรยากาศเกมก็ประมาณนี้ครับผมภาพสวยมากนะยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ใครต้องการมาลองเล่นยาวๆก็จัดไปเลยเลยครับก่อนวันที่29เนี่ย สนุกเกมนี้ผมบอกให้นะ มันสนุกตรงที่มีภาษาอังกฤษแล้วนะ <laughs> ตอนที่เล่นไต้หวันกันนี่คือ โอ้ my god นะฮะ ก็สอนเหมือนเดิมเนาะ ล็อกเป้าไว้ เนี่ยผมจะรวมการ์ดข้างล่างเงี้ยได้ปะวะ ไม่ได้เนาะ ต้องรอให้มันหล่นลงมาเอง ดาบคาตานะของเรานะฮะ <laughs> ไอแมวร่างเงาน่ารักดี นี่เดี๋ยวให้มันร่วงลงมาเองแล้วก็ใช้การ์ดนี้ไป นะให้มันใส่กันเองโป๊ะ ปั๊บ ไอ้ยา เก็บ2อันนี้ดู skill เอ้ยกดแชร์ไม่ได้เหรอ ต้องจำ skill เอานะผม มี buff รอท่าไม่ตาย ศัตรูก็เป็นนี่นะ แมวแบบว่าบาดเจ็บอะไรเงี้ยนี่ท่าไม่ตายของตัวนี้2 คนไปเลย โคตรสวยอ่ะ กระตุกเฉยเลย โชว์ ตูมเดียวหายขี้แตก <laughs> น้องหมีไม่ได้โชว์เลยประมาณนี้แล้วกันเนี่ยบรรยากาศเกมนะฮะไม่ให้ดูคร่าวๆ ก็มาเล่นกันสนุกมากสนุกมากลองเล่นดูนะฮะบอกได้เลยว่ามันอยู่นะฮะเป็นภาษาอังกฤษด้วยเดี๋ยวคงจะเข้า global เร็วๆนี้นะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ฝากร้านเติมเกมมา Top Up เติมเกมเติมถูกเติมไปเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up ด้วยนะแล้วก็แพ็ค Tower of God ตามนี้เลยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม